ชิษณุชานะฮะมีปัญหาแพ้หอบหืดไมเกรน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
เป็นประมาณปี46นะคะ
เพิ่งเป็น
แต่ก่อนที่จะเป็นนะคือเป็นไทรอยด์
มีไทรอยด์
กินยาไทรอยด์ต่อเนื่องและทีนี้ไปตรวจปี46ปุ๊บคุณหมอบอกว่าคุณงดไทรอยด์ได้แล้วคุณหายมาเป็นหอบหืดภูมิแพ้
อ่าฮะ ฮะ คือก่อนหน้านั้นเป็นไทรอยด์
ไทรอยด์ใช่ค่ะ
แต่พอปี46หมอสั่งให้งดยาไทรอยด์
ใช่ ค่ะบอกว่าเป็นหอบหืดภูมิแพ้
ให้มาทานยา หอบหืด อุ้ยมันไม่ดีทั้งสองอย่างเลยฮะ
แต่ก็งดยาไทรอยด์นะคะมาทานหอบหืดอย่างเดียวตอนหลัง
อืมอืมแล้วเป็นยังไงมันหอบหืดตอน
มันจะเป็นแบบว่า หายใจไม่ออกแล้วแบบแพ้อากาศเวลาแบบอากาศร้อนมาเจอเย็นปุ๊บ
นี่ยังเป็นอยู่เลยนะฮะฟังเสียง หรือเปล่าฮะ
มันไม่เป็นนะคะไม่หอมนะคะช่วงหลังไม่ได้ทานยาหอบหืด
เออแต่เหมือนยัง
มันเหมือนใช่แรกๆจะมีอาการเหมือนแบบว่าเจ้านายบอกว่าเอ๊ะทำไมเสียงเหมือนคนจมูกบี้เวลาคุยโทรศัพท์ใช่
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เสียงมันจะขึ้นจมูก
อ่าฮะ
ใช่แต่นี่เขาดีขึ้นมากด
โอ้
ี
โอ้แสดงว่าแต่ก่อนนี่ตันเลยนะฮะ
ตันเลยใช่และน้ำมูกจะหยดใสหยดก็คือว่า พักเที่ยงใช่ไหมคะทานข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเจอแอร์เย็นๆปุ๊บน้ำมูกจะไหลหยดหยดต้องเอายาแก้แพ้อากาศขึ้นมาทานเลย
อืม แล้วหอบหืดนี่เป็นรุนแรงแค่ไหนฮะ
เป็นรุนแรงก็คือว่าสัปดาห์หนึ่งต้องไปพ่นยาไปฉีดยาขยายหลอดลม
อืม
ก็คือว่าเป็นชนิดที่ว่าต้องฉีดยาขยายหลอดลมพ่นยา
อันนี้ต้องฉีดเองหรือว่าไปหาหมอ
ไม่ไปหาหมอนะคะ
เออผมไม่มีความรู้
แล้วก็พ่นยา
อาจารย์ยาขยายหลอดลมนี่คุณหมอต้องให้ใช่ไหมฮะ
คือโดยปกติถ้าอาการไม่รุนแรงนะคะก็ หมอก็จะให้ยาพ่น
มาพ่นเอง
นะมีอาการเมื่อไหร่ก็พ่นเองแต่ถ้าแบบถูกหามเข้าโรงพยาบาลนี่หมอต้องการฤทธิ์อย่างรวดเร็วก็
อืม
ฉีดให้เลย
อ๋อใช้วิธีฉีดก็ได้
นะ ค่ะค่ะ
อ่าฮะแล้วไมเกรนล่ะ
ไมเกรนก็คือจะปวดหัวเริ่มต้นก็คือแบบว่าโดนแดดน่ะไอแดดอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีอาการปวดหัวปวดเริ่มแรกก็คือ
สบายๆไม่มีอะไรเดินเจอแดดปุ๊บปวดเลย
ใช่เจอไอแดดใช่มันจะปวดเริ่มต้นจากแบบขมับซ้ายก่อนแล้วทีนี้มันจะปวดเริ่มขึ้นสันจมูกหว่างคิ้วปวดจนแบบว่าน้ำตาไหลอ่ะ
อืม
แล้วก็คือจะมีลักษณะที่ว่าวันอาทิตย์หยุดพักผ่อนก็คือจะแบบนอนกลางวันอะต้องตั้งเวลาเอาอย่าเกิน1
อืม
ชั่วโมง
อืม
เพราะว่าถ้านอนมากตื่นมาปวดหัวมาก นอนมากนอนน้อย
แต่ในบ้านไม่มีแดดนะฮะ
ไม่มีใช่แต่มีอาการปวดหัวมากๆใช่ใช่เพราะว่าใช่คุณหมอบอกใช่
เพราะถ้านอนเกินประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ย จะปวดหัวทันทีเอาแล้วตอนกลางคืนนอนนะฮะ
ตอนกลางคืนนอนไม่เป็นอะไรเพราะว่ากลางวันเหมือนแบบว่า มันมีอาการอะ
เจ้านายฝังชิปอะไรไว้หรือเปล่าฮะ
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ให้แอบหลับกลางวันหรือเปล่าฮะ เออ
ไม่ไม่
เออแปลกจังเลยแล้วแพ้แดดนี่ก็คืออาการนี้
ใช่ค่ะแพ้แดดก็คือจะเป็นแบบว่าโดนแดดจัดๆแล้วจะมีอาการที่เป็นดวงดวงแดงๆขึ้นประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2
คือ
เซน
ขึ้นที่ไหนฮะ
ขึ้นตามขาตามแขนส่วนที่โดนแดดนะคะ
ถ้าหน้าโดนก็จะขึ้น
ถ้าหน้าใช่
ถ้าแขนโดนก็จะขึ้นโอ้แล้วบ้านเราไม่ค่อยมีแดดด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็เวลากลับต่างจังหวัดไง
บ้านเราแดดน้อยน้อย
โดนแดด
มีแต่โคตรแดดเลยฮะ แดดธรรมดาไม่มีนะฮะเออ โอ้โหอย่างนี้ก็ต้องห่อตัวเลยสิฮะ
ก็ต้องพกยาไปตลอดก็ยาก็ที่คุณหมอให้ก็คือจะมียาพ่นยาขยายหลอดลมแล้วก็ยาแก้แพ้
อืม อืม อืมฮึ
ที่ต้องพกไปอ่ะ
โอ้โหกี่อย่างฮะ
ก็ยาพ่นสามสี่อย่างนะคะ
ผมว่าเป็น10 เม็ดได้ไหมฮะ
ก็ยาพ่นก็คือรู้สึกว่าพ่น
อ๋อยาพ่นก็ภายนอกแต่ที่ยาต้องรับประทานก็อย่างน้อยก็สองสามเม็ดละ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะใช่
โอ้ทรมาน มีปัญหาต่อการใช้ชีวิตเรื่องการทำงานด้วยไหม
มีค่ะรู้สึกว่ามันแบบว่า ขึ้นไปปุ๊บในออฟฟิศอะนะก็คือแบบช่วงบ่ายขึ้นไปปุ๊บเจ้านายต้องบอกว่าเดี๋ยวปิดแอร์ก่อนก็ได้คือแบบว่าทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าเออ
อืม
เราโดนแล้วเราทำให้คนอื่นเขามีปัญหาด้วยใช่ใช่เขาเกรงใจเขาบอกว่าเดี๋ยวลูกไปปิดแอร์ก่อนก็ได้
อ๋อเขาเกรงใจเราใช่ไหมฮะ อืม
<chuckles>
อืมเย็นก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ร้อนก็ไม่ได้
ค่ะ
ไม่รู้อะไรจะสมดุลเลย
ใช่
ท้อไหมฮะ
ก็ตอนแรกก็กลัวกลัวที่ว่าเวลาเป็นหวัดใช่ไหม
อืม
กลัวกลัวตรงที่ไอไอปุ๊บก็จะเริ่มมีอาการหอบ
ครับ
นั่นน่ะ
อืมอืม สุดท้าย ได้ลองหาหมออยู่ยาอะไรอย่างอื่นที่มัน
ก็ไม่ได้หาก็หาหมอต้องไปเอายากินต่อเนื่อง
นั่นก็แค่หมอแพทย์สมัยใหม่
ใช่ ใช
มี่ไปลองแพทย์ทางเลือกอื่นไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ฝังเข็ม
ไม่ค่ะ
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
อ่าแล้วมารู้จักบิมได้ยังไงอะ
ก็มีพี่ที่รู้จักคนหนึ่งเขาแนะนำก็เล่าอาการให้เขาฟังอย่างนี้นะคะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาเลยบอกว่าลองทานตัวนี้ดู
ครับ อืม
ลองทานไปปุ๊บประมาณ2 สัปดาห์ไมเกรนนะคือแบบหายเห็นได้ชัดไมเกรนอ่ะ
อืม ไม่ไม่ตอนแรกเชื่อได้ยังไงว่าบิมจะช่วยได้
ก็พี่เขาบอกว่ามีคนทานแล้วเห็นผลอย่างนี้อย่างนี้ก็เลยเอาโอเค
อืม แล้วเชื่อเขาเหรอ
ก็ เพราะว่าเราเป็นค่อนข้างหนักเราก็ต้องเชื่อไงในเมื่อว่าไม่งั้นเราก็ต้องหาหมอตลอดนะคะ
เอออ๋อก็เลยลองดู
ใช่ไม่งั้นว่ากลางคืนก็ต้องลงไปตลอดตลอดตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันเป็นแล้วมันนอนไม่ได้ก็คือต้องนั่งพิงหัวเตียงหลับเอา
อืมอาจารย์ครับอาการอย่างของคุณชิษณุชานี่ก็คือเป็น
ภูมิแพ้ล่ะค่ะ
ภูมิแพ้นะฮะซึ่งคนไทยเป็นเยอะมาก
ค่ะ ก็ มลภาวะบ้านเรามันเยอะอะค่ะ
ครับ
มันก็คนก็เป็นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
จะสังเกตได้ว่าอย่างทางเหนือเนี่ยนะคะที่มีไฟไหม้ป่าอะไรนะ
ครับ
คนที่เป็นเกี่ยวกับโรคทางระบบทางเดินหายใจก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรวมทั้งภูมิแพ้ด้วย
อืม เด็กรุ่นใหม่ก็เป็นมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าเป็นเพราะร่างกายอ่อนแอ
คือโดยปกติแล้วร่างกายก็จะสามารถขจัดได้ถ้ามันได้รับแบบไม่เยอะหรือเต็มเต็มนะคะแต่ถ้าเราเจอแบบมลภาวะเยอะๆเนี่ย
อืม ครับ
ร่างกายก็จะเริ่มสร้างภูมิขึ้นมาต่อต้านไงฮะ พอสร้างภูมิต่อต้านมันก็เกิดอาการภูมิแพ้ขึ้นมา
อืม ครับอย่างกรณีของคุณชิษณุชานี่คือเป็นจนแบบว่า
ค่ะ
เป็นเหมือนประจำวันละ
อ่าใช่ค่ะ
เป็นอาการเรื้อรัง
ก็เป็นจนแบบว่าไปนอนโรงพยาบาลก็คือต้องพ่นยาทุก2 ชั่วโมงนะคะ
โอ้
2 ชั่วโมงก็คือ2 ทุ่ม4 ทุ่มเที่ยงคืนตีสี่
อืมอืม
แต่ทีนี้มันเป็นครั้งล่าสุดรู้สึกจะปี52ก่อนที่จะมาทานอ่ะคือ
ครับ
เขาเปลี่ยนยาพ่นแล้วมีความรู้สึกว่ามันแพ้ยาก็เลยถามคุณหมอว่าเขาเปลี่ยนแรงขึ้น
อ๋อฮะแพ้ยังไงฮะ
ก็คือว่าพ่นปุ๊บเราจะมีอาการที่แบบใจเราสั่นมากแล้วเหมือนแบบใจเต้นแรงเลยค่ะ
อ๋อเหมือนกินกาแฟเยอะๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วทีนี้ก็คือรอจนกว่าคุณหมอจะมาตรวจก็คืออีกวันหนึ่งถามพยาบาลที่ให้พ่นก็ถามว่า มีอาการอย่างนี้อย่างนี้พยาบาลก็ตอบว่ามันเป็นผลข้างเคียงของยา
อืม
ก็เลยบอกว่าทุกครั้งที่เคยพ่นไม่มีอาการอย่างนี้
อืมแสดงว่ามีการเปลี่ยน
ใช่
ขนาดของยา
เขาเปลี่ยนขนาดของยาแล้วก็มีอาการแพ้แล้วตอนหลังก็เลยกลัวกลัวที่ว่า
เออ
<laughs> ต้องพ่นยาต้องอะไรไงคะ
เออเออแต่ลองบิมไป2 สัปดาห์เท่านั้นแหละ
ใช่
เห็นผลเลย
เห็นผลก็คือว่าไม่ต้องพกยาพ่นคุณหมอนัดก็ไม่ไป
อืมอืม2 สัปดาห์เท่านั้น
ไม่ไปค่ะ
ทานยังไงฮะ
ก็ตอนแรกพี่เขาแนะนำให้ทานก่อนอาหาร2 เม็ดตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน2
ครับ
เม็ด
อ่าฮะ
แต่ตอนหลังๆปุ๊บเขาโทรมาถามอาการอยู่เรื่อยๆว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมก็บอกว่าดีขึ้นดีขึ้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าดีแล้วก็ลดปริมาณได้
อืม อืม อืม
ทุกวันนี้ก็ทานแต่ก่อนนอน
2 เม็ด
ค่ะ
ก่อนนอน2 เม็ด
ค่ะค่ะ
อาการไมเกรนดีขึ้น
อาการไมเกรนไม่มีเลยไม่ต้องพกยา
ภูมิแพ้อย่างอื่นแหละฮะ
ภูมิแพ้ก็ไม่มีนะคะ ตอนนี้นะ
อืม อืมฮึ
ยาแก้แพ้อากาศก็ไม่ต้องทานยาขยายหลอดลมก็ไม่พกแล้ว
ครับ อาการอย่างนี้อาจารย์พิเชษว่า จิบจิบ
จิ๊บจอย
<laughs> คือผมพูดมาเยอะเราคุยกันมาเยอะเรื่องคนเป็นภูมิแพ้
ครับ ก็เป็นคือเข้ามาในรายการเนี่ยจะเยอะมาก
ครับ
เพราะ18 ล้านคนจาก64 ล้านคนในประเทศไทยมีอาการภูมิแพ้มากหรือน้อยแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าคนที่จะเข้ามาในรายการเนี่ยบ่อยจะมีทุกอาทิตย์
ที่เป็นเนี่ย โอ้ อืม อืม
แล้วก็ไม่มีใครเลยนะที่ใช้แล้วจะไม่ได้ผล นะครับเพราะเราไปจัดการที่ต้นตอที่ต้นเหตุ
อืม ครับ
เราไม่ใช่รักษาปลายเหตุ แล้วก็ต้องบอกว่าหายด้วย
อืม
นะหายต้องหายได้หลายๆคนบอกภูมิแพ้หายภูมิแพ้
อืม
แพ้อากาศนี่หายไม่ได้หายได้ครับ
ครับ อืม
ยืนยันครับคือสาเหตุที่เขาไม่หายแล้วก็เรื้อรังมาเรื่อยๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าข้างในมันเยื่อบุ จมูกเนี่ยมันยังมีอาการเคืองอยู่ตลอดคือถ้าเราลดอาการเคืองซะแล้วก็ไปตัดต้นเหตุที่มันทำให้เกิดอาการเคืองด้วย
อ่าฮะ ครับ
มันก็หายอะครับมันไม่ใช่เป็นการติดเชื้อเรื้อรังใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือไปลดไอ้เม็ดเลือดขาวที่หลั่งที่เป็น
อืม
TH2 เนี่ย
ครับ
เยอะเกินไปที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ตรงนั้นนะฮะ
อืม
ก็ให้มันลดลงมาซะโดยการไปเพิ่มไอ้เม็ดเลือดขาว TH1
ครับ
ถ้าไปจะก็ไปกด TH2 นะครับแล้วการที่เพิ่มขึ้นของ TH1 นี่เองถ้าหากว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย TH1 มันก็จะไปจัดการด้วย
อืม
นอกจากนี้ถ้าหากว่ามัน มีมากยัง TH2 ยังเยอะอยู่มันก็จะมี T regulator เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
ในการผลจากการวิจัยระยะ 2-3 ปีหลังเขาพบว่าอาการภูมิแพ้หรือเรียกว่า allergy เนี่ยนะครับ
อืม
มันจะมีความผกผันกับ T regulator นะครับถ้าหากว่ามี T regulator ตัว T reg เนี่ย
ครับ
ถ้ามีมากอาการภูมิแพ้มันก็จะลดลง
ลดลง
นะครับนี่คือสิ่งที่พบในวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันปัจจุบันนี้
อืม คือเราจะใช้ศาสตร์ภูมิคุ้มกันวิทยา
ครับ
เราไม่ใช่การแพทย์
ไม่ใช่ครับคือไปดูต้นเหตุที่ทำให้เกิดอาการแพ้ตรงนั้น
อ่า ครับ
ไปสั่งเม็ดเลือดขาวคุยกับเม็ดเลือดขาวให้ทำหน้าที่อย่างเหมาะสมตามที่เราต้องการ
อืม อ่า
ตามที่ควรจะเป็น
เพราะฉะนั้นอาการอย่างของคุณชินสุชาเนี่ยไปคุยกับคุณหมอบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวเป็นออกรายการ
บางท่านบางท่านบางท่าน
ครับบางท่านก็ถ้าหากว่า ไม่เคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันวิทยานะครับ
อืม
ไม่เคยทราบเกี่ยวกับ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ Treg
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็หลายต้องบอกว่า เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ใหม่นะครับ
อืม
ก็ผมเองผมก็เพิ่งจะรู้เมื่อ 6-7 ปีที่แล้วนี่แหละเพราะว่ามีความจำเป็นจะต้องทำสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ต้องอธิบายว่าทำไมมันถึงมีประสิทธิภาพด้วยก็เลยต้องไปศึกษาแล้วก็ไป
ครับ อืม
จริงๆแล้วศึกษาคนเดียวถ้าศึกษาอีก50 ปีก็คงจะไม่รู้เรื่อง
ครับ
ก็ต้องมีการคุยกันกับ นักวิทยาศาสตร์หลายๆสาขา
สาขา
แล้วก็มานั่งคุยกัน
อืม
จนที่สุดมันก็เกิดความกระจ่าง นะฮะว่าเป็นเพราะเหตุนี้เองแล้วจากศาสตร์แล้วก็ความรู้ที่เราได้กันตรงนี้เราก็ไปประยุกต์ต่อไปต่อไปเรื่อยก็เกิดเป็นสูตรสำหรับเบาหวานสำหรับข้อเข่าอักเสบสำหรับสะเก็ดเงินขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับมะเร็งนะครับแล้วเมื่อ
อืม สะเก็ดเงิน จนไปถึง HIV แล้วเนี่ย
ครับก็เราก็ประกาศไปแล้วว่าเราสามารถที่จะทำให้คุณภาพผู้ป่วย
อืม
HIV เนี่ยคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะป้องกันได้ครับ
อืมเนี่ยแหละ
แต่ว่าของมันบังเอิญไม่ได้อยู่ในโครงการของบริษัท Asian Life นะครับ
ครับ ทุกวันนี้ปกติดี
ปกติดีค่ะ
ก็ยังรับประทาน
รับประทานค่ะ
วันหนึ่ง
ตอนนี้ทานแค่ก่อนนอน2 เม็ดค่ะ
ก่อนนอน2 เม็ดแต่ไม่มีอาการอย่างอื่นมากวนใจโดนแดดไม่เป็นไรละ
ใช่ ไม่มีอาการ โดนแดดไม่เป็นไรแล้วค่ะ
เออโชคดีแล้วนะฮะเพราะว่าบ้านเรามีแต่แดดด้วย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ